อ้าวนะคะ ตะกี้ข้อที่ 4 นะคะ พี่หนูก็ให้ลูกไปแต่งมาแล้วนะคะ ในเรื่องของคำวิเศษมี 4.1 คำว่ามาก 4.2 คำว่าอบอ้าว และ 4.3 คำว่าเฉพาะลูกก็แต่งมานะคะ แต่งมาให้เรียบร้อย แล้วก็ส่งพี่หนูด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ เรียนรู้จากการทำนำสู่หลักเกณฑ์นะคะ ก็คือการฝึกวิเคราะห์ชนิดและหน้าที่ของคำวิเศษในประโยคนะคะ จะทำให้ลูกได้สรุปความรู้จากเรื่องของคำวิเศษได้มากยิ่งขึ้น ซึ่งพี่หนูให้ลูกทำไปแล้วนะคะ ให้ลูกทำไปแล้ว แต่ให้ลูกทำไป ในจอนะคะ ที่พี่หนูให้ทำไปจาก YouTube ลูกก็นำจากที่ตรงนั้นแหละค่ะ มาเขียนสรุปต่อนะคะ มาเขียนสรุปในหนังสือด้วยนะคะ ฝากไว้ให้ทำให้เสร็จนะคะ ลูกทำให้เสร็จนะคะ อย่าลืมว่าลูกต้องทำให้เสร็จนะคะ เมื่อลูกๆนะคะ เมื่อลูกๆได้ทำเสร็จแล้วนะคะ ลูกๆก็มาดูต่อนะคะ ต่อในหน้าที่ 27 นะคะ ดูต่อในหน้าที่ 27 นะคะ แบบทดสอบวัดผลการเรียนรู้ตามตัวชี้วัด แบบทดสอบวัดผลการเรียนรู้ตามตัวชี้วัด คำวิเศษนะลูกจะอยู่ในตัวชี้วัดของหลักภาษานะคะ ชนิดของคำซึ่งอยู่ในสาระที่ 4 นะคะ หลักและการใช้ภาษานะคะ เรามาดูกันค่ะ มาดูกัน ให้นักเรียนบอกชนิดและหน้าที่ของคำวิเศษในประโยค ให้นักเรียนบอกชนิดและหน้าที่ของคำวิเศษในประโยคนะคะ ประโยคแรก นกน้อยก็รักชีวิตของมัน นกน้อยก็รักชีวิตของมัน ง่ายมากเลย เพราะว่าเขาขีดเส้นใต้แล้วเขาก็บอกมาให้เรียบร้อยว่า อะไรคือคำวิเศษ ในที่นี้คือคำว่าน้อยนะคะคำว่าน้อยเป็นคำวิเศษนะคะ แต่เขาถามเราว่าแล้วคำว่าน้อยเป็นคำวิเศษชนิดใด คำว่าน้อยเป็นคำวิเศษชนิดใด รู้ว่าข้อนี้จะต้องมีคนหลงแน่ๆเลยนะคะ จะต้องมีคนหลงแน่ๆเลย เพราะคำว่าน้อยบางคนจะคิดว่ามันเป็นการบอกปริมาณ ใช่ไหมคะ คือมีน้อยอ่ะ บางคนจะคิดแบบนี้ แต่จริงๆแล้วในประโยคนี้คำว่านกน้อย นกน้อยหมายถึงบอกลักษณะให้รู้ว่านกตัวนี้ลูกยังไม่โตเต็มที่ยังเป็นนกตัวเล็กๆอยู่ ก็คือบอกลักษณะนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า เราก็จะได้ว่าน้อยเป็นคำวิเศษชนิดใดเอ่ยบอกอะไรจ๊ะ บอก ลักษณะ บอกลักษณะนะคะหรือลักษณะวิเศษนั่นเองทำหน้าที่ขยายอะไรเอ่ยขยายคำว่านก นะคะแล้วนกก็เป็นคำอะไรคำนาม อย่าลืมคำวิเศษมันขยายได้แค่คำนามคำสรรพนามคำกริยาและคำวิเศษตัวมันเองนะคะลูก อ้าวต่อไป นะคะประโยคต่อไปบอกว่าฉันเองที่นำดอกไม้มาปักในแจกันฉันเองที่นำดอกไม้มาปักในแจกันนะคะคำวิเศษเขาก็บอกไว้ให้เรียบร้อยแล้วคือคำว่าเอง นะคะคือคำว่าเองจำแบบฝึกงานนั้นได้ไหมฉันช่วยเธอยกโต๊ะเอง จำได้ไหมเอ่ยถ้าลูกจำได้ลูกจะทำข้อนี้ได้นะคะประเมินตัวเองได้เลยลูกประเมินตัวเองได้เลยนะคะ คำว่าเองเองเป็นคำวิเศษชนิด บอกความชี้เฉพาะหรือ บอก ความ ชี้เฉพาะ หรือเราเรียกว่านิยมวิเศษค่ะ แล้วคำว่าเองอะค่ะขยายคำว่าอะไรเอ่ยลูกขยายคำว่า ฉันบอกให้รู้ว่าฉันนี่เองซึ่งเป็นคำว่าฉันเป็นคำ บุรุษสรรพนามที่หนึ่งค่ะก็คือคำ สรรพนามนะคะคือคำสรรพนาม ได้แล้วนะคะประโยคนี้ก็เรียบร้อยนะคะ อ้าวต่อไป คุณธรรมใดๆย่อมก่อให้เกิดความดีงามแก่ผู้ประพฤติ คุณธรรมใดๆย่อมก่อให้เกิดความดีงามแก่ผู้ประพฤตินะคะ รอบนี้เขาไม่ขีดเส้นใต้ให้เราเราต้องหาคำวิเศษเอง นะคะเราต้องหาเองดูซิดูซิง่ายนิดเดียวเองคำวิเศษอะค่ะ ดูสิคะลูก ว่าจะเป็นอันไหน ได้ยังเอ่ยได้ยังเอ่ย ได้ยังคะ มาเราได้คำว่าอะไรลูกใดๆนะคะใดๆเรามาดูคำว่า ใดๆ ใดๆเป็นคำวิเศษคุณธรรมใดๆชี้เฉพาะเจาะจงไหมไม่นะคะแสดงว่าเป็นคำวิเศษ ที่ไม่ชี้เฉพาะนะคะ ไม่ชี้เฉพาะหรือเราเรียกว่าอนิยมวิเศษนั่นเองนะคะทำหน้าที่ขยายคำว่า คุณธรรม ขยายคำว่าคุณธรรมและคุณธรรมเป็นคำอะไรคะลูกคุณธรรมก็ต้องเป็นคำ นาม นะคะคุณธรรมก็เป็นคำนามคราวนี้นะคะคราวนี้ลูกๆก็ได้ทำแบบฝึกหัดไปพร้อมกับพี่หนูเรียบร้อยนะคะตอนนี้แบบฝึกหัดในเรื่องของคำวิเศษเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะมาต่อคำวิเศษอีก4ชนิดที่ลูกต้องรู้หรือควรรู้ดีนะ เราต้องรู้ไปแล้ว6ชนิดอีก4ชนิดลูกควรรู้นะคะเดี๋ยวพี่หนูจะมาเพิ่มเติมให้ลูกต่อในวันพรุ่งนี้นะคะพร้อมกับแบบฝึกหัด นะคะแบบฝึกหัดเสริมทักษะนะคะการที่ลูกทำแบบฝึกหัดเรื่อยๆนะคะลูกจะทำให้ลูก เข้าใจแล้วก็มีทักษะนะคะมีทักษะกระบวนการคิด มากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นลูกจะต้องพยายามทำแบบฝึกหัดด้วยตนเองนะคะพยายามทำแบบฝึกหัดด้วยตนเองนะคะ อย่าลืมนะคะทบทวนเรื่องคำวิเศษที่เราได้เรียนไปแล้วนะคะมีทั้งหมด 6 ชนิดที่เรียนไปแล้วนะคะก็คือ คำวิเศษบอกลักษณะนะคะลักษณะวิเศษคำวิเศษบอกเวลากาลวิเศษคำวิเศษบอกสถานที่ก็สถานะวิเศษคำวิเศษบอกปริมาณหรือจำนวนก็ประมาณวิเศษนะคะคำวิเศษบอกความชี้เฉพาะก็นิยมวิเศษคำวิเศษบอกความไม่ชี้เฉพาะอนิยมวิเศษนะคะ6ชนิดที่เราได้เรียนไป สำหรับ วันนี้นะคะพี่หนูก็ ขอขอบคุณนักเรียนขอขอบคุณท่านผู้ปกครองนะคะที่ติดตามชมมาตั้งแต่ต้นคลิปจนกระทั่งตอนนี้นะคะ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะพอดีว่าการเขียนก็เหมือนกันนะคะขออภัยด้วยถ้าเกิดว่าลายมือไม่สวยเท่าไหร่เพราะว่าพี่หนูเขียนในแป้นนี้ค่ะมันก็จะลื่นๆนิดนึงมันควบคุมยากแต่เหมือนที่บอกค่ะอยากจะ เฉลยให้ลูกเห็นชัดเจนนะคะมีการเขียนให้ลูกๆได้เห็นอย่างชัดเจนว่า ลักษณะของการเรียนในห้องเรียนเป็นอย่างไรนะคะการเรียนผ่านออนไลน์พี่หนูก็อยากจะให้เป็นแบบนั้นนะคะอยากจะให้เป็นธรรมชาติในการเรียนมากที่สุดนะคะค่ะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะพี่หนูก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ติดตามชมอยู่นะคะสำหรับวันนี้ อย่าลืมทำงานให้เสร็จนะคะอย่าลืมทำงานให้เสร็จถ้าลูกเสร็จกับ ระหว่างที่ทำกับพี่หนูลูกไม่มีการบ้านนะคะ แต่ถ้าลูกยังไม่เสร็จลูกกลับมาดูคลิปย้อนหลังแล้วก็ลูกทำไปได้เลยนะคะ อย่าลืมลายมือที่สวยงาม ตั้งใจทำนะคะ ขอให้ลูกๆทุกคนมีความสุขกับการเรียนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ